ก็นึกว่าพี่ขับรถไป
เหรอ เพราะมันมาคนเดียว
ก็เห็นก็ดูไกลๆ
ร้านหมูกระทะพี่
หมูกระทะ
ตรง ครับหน้าโรงจำนำอ่ะพี่
หมูกระทะลง
ละหน้าโรงรับจำนำคอนยกอะเหรอครับ
เออร้านหมูกระทะพี่เป่า
แล้วคนคนคนที่โดนเอาไปเนี่ยเขาเป็นลูกหรือเป็นอะไรเป็นลูกชายตอนนั้น
ลูกผม พอดีเขามากับแฟนไปซื้อหมูกระทะอยู่
อืมออกมาจากที่ไหนอะครับ
ผมก็ไม่รู้ผมเพิ่งมาจากสวนไงพอดีเขาแฟนโทรไป
อืม ครับ
เราอยู่สวน
เขาเขาได้ไปเท่าไหร่มั้ง
ทองบาทหนึ่งครับ
บาทหนึ่ง
ท้องกับอะไรพี่ท้องอย่างเดียว
ทองกับพระพระเหลี่ยม
คือเขามากระชากเลยขี่ประกบข้างแล้วกระชาก
เขาไม่ใช่ลูกบอกว่าจอดซื้อหมูกระทะใช่ไหมแล้วเขามาจอดข้างหลังก็นึกว่ามาต่อคิวซื้อ
อืม
<laughs> พอนั้นเสร็จมันก็กระชากไปเลยมันก็วิ่งตามเจ้าของร้านก็ช่วยตามอยู่ตามไม่ทัน
อืมจำลักษณะคนร้ายรถที่ใช้ได้ไหมครับ
เวฟใช่ไหมเวฟใส่เสื้อแมคโครอ่ะ
เสื้อลายแมคโครใช่ไหมครับ
เออใส่เสื้อแมคโครเลย
อืมคนร้ายนี่อายุประมาณเท่าไหร่ผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชายนะทะเบียนมันสี่ตัวแหละแต่ลูกมันจำได้สามตัวหลัง
ครับ
อะไรวะห้าสามศูนย์หรือเจ็ดสามศูนย์อะไรเนี่ยแหละต้องถามอีกทีนะ
อืม อืมคือตอนนั้นเราได้ตามไหมครับไม่ได้ตาม
ตามตาม
แต่ตามไม่ทัน
เออพี่เปาเจ้าของร้านก็ช่วยตามอยู่ตามไม่ทันมัน
กระชากสร้อยอยู่ในคอของเขา
ใช่ในคอ
ของของใครอ่ะ
ของของลูกชาย
ของลูกชายเพิ่งมามากับแม่มากับภรรยา
มากับแม่ไปซื้อหมูกระทะอยู่
ครับ อืมใส่เสื้อสีแดง
ใส่เสื้อแมคโครเลยนะ
ใส่เสื้อใส่เสื้อใส่เสื้อสีแดงลายแมคโครนะ
เสื้อแมคโคร เสื้อแมคเสื้อของร้านศูนย์แมคโครเลย
ศูนย์แมคโคร
ไอ้ไอ้แมคโครที่ขายของ
อ๋อห้างแมคโคร
อยู่ท้ายรถ
อืม
จากนั้นเขาขับมาจอดผมก็นึกว่าเขาจะซื้อหมูกระทะเขาจอดเป็นนาทีเลยอ่ะ
ครับ
สักพักเขามากระชากคอผมแล้วเขาพาบิดหนีไปเลยผมก็พอเขากระชากปุ๊บผมก็วิ่งตาม
อืม
แต่วิ่งแล้วไม่ทันเขาบิดไปทางธนาคารกรุงไทยข้ามสะพานน่าจะทางนั้น
ครับ ตอนนั้นเราจอดซื้อของอยู่ตรงไหนอ่ะ
อ่าตรงข้ามโรงรับจำนำร้านหมูกระทะ
อืม ลักษณะที่เขาเมาตอนนั้นเป็นไงบ้าง
อ่าสูงประมาณผมแต่ตัวท้วมๆร้อยสิบไอสีดำแดงตัวใหม่
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ ใส่เสื้อยืดแมคโคร
อืมเสื้อยืดแมคโครนี่คือลายแมคโครหรือว่าอะไร
สีแดง ของแมคโครเลย
เป็นห้างของห้างแมคโครเลยใช่ไหม
ใช่ครับเหมือนจะเป็นพนักงานแล้วก็กางเกงสีเทาเทา
ครับ อืม ตอนนั้นครับตอนนั้นเขากระชากเสร็จปุ๊บพี่เขามาคนเดียวหรือมากี่คน
แล้วก็ขับ มาคนเดียวไม่ใส่แมสไม่ใส่หมวก
จำหน้าได้ไหม
ได้
ลักษณะผมลักษณะตัว
ผมรองทรงตัวท้วมๆสูงประมาณผมนี่แหละ
อืม ครับ อืมมุ่งหน้าทางไหนอะครับที่เราตาม
อ่าทางไปธนาคารกรุงไทยครับจะข้ามสะพานผมผมวิ่งตามแล้วผมเห็นเขาแค่นั้นแล้วผมวิ่งมาเอารถ
อืมทรัพย์สินที่เขาได้ของเราไปเป็นอะไรบ้าง
ทองหนึ่งบาทสร้อยคอแล้วก็พระเจ้าคุณนอ
องค์หนึ่งใช่ไหม
ครับผมแล้วก็ตะกรุดอีกอันหนึ่ง
อืมอืมก็คือตอนนั้นเราตามไม่ทันแล้วใช่ไหม
ผมผมวิ่งอ่ะตอนแรกเขาออกตัวไปผมวิ่งเกือบทันแล้วจะถีบรถเขาให้ล้ม
ครับ คือตอนที่เขากระชากเนี่ยเขาคล่อมรถอยู่หรือว่าเขาเดินลง
เขาคล่อมรถอยู่เลยแล้วเขามาเอื้อมมาหยิบปุ๊บบิดหนีไปเลย
กระชากไปเลยใช่ไหม
ใช่ อย่างนี้
นั่งอยู่อย่างนี้ใช่ไหม อ้าว
นั่งรออย่างนี้แล้วก็น้องอยู่ตรงนี้
ครับ
แม่จ่ายตังค์อยู่
อืม
จากนั้นเขาก็ขับมาข้างหลังตอนกำลังจ่ายตังค์แล้วก็รอดูผมก็นึกว่าจะซื้อหมูกระทะเหมือนกัน
ครับ
สักพักขับแล้วก็กระชากไปเลยแล้วผมก็ลงจากรถวิ่งตามเขา
กระชากกระชากจากข้างหลังนี้ไปเลย
จับตรงนี้แล้วก็ดึงหายไปเลย
อืม
เต้นแล้วก็กระชากให้ขาดไปเลยใช่
กระชากเลย เข้าซอยไอ้ วัดอินทร์อ่ะครับผมเข้าเข้าออกออก
ผมก็มี
ก็มีลูกค้ามาซื้อหมูกระทะ
อ๋อ
จอดรถอยู่ตรงนี้
ครับ
แต่ก็เลือกซื้อจนเสร็จแล้วแต่ โมไซค์เนี่ยมาจอดอยู่นี้อยู่พักหนึ่ง
อืมอืม
พักพักเลย แต่เข้าใจว่าเขารู้จักกัน
อืม
เหมือนเอามือเอื้อมมาจะมาหยอกกัน
ครับ
แต่สุดท้ายมือมาถึงปุ๊บไม่หยอกขวาซอยเลย
อืม
ขวาซอยแล้วก็บิดปูดไปเลย
ตอนนั้นเราได้เราเห็นเหตุการณ์นั้นเราไม่ได้ตามมาช่วยเขาตาม
ตามก็เห็นปุ๊บก็ คว้าโมอไซค์พอดีแม่ก็จะขี่ก็เลยลงมาเดี๋ยวไปเองก็เลยพากันซ้อน
ครับ
ซ้อนตามไปแต่ไม่เห็นหลัง
อืม
พอข้ามสะพานลงสะพานไปก็เห็นสายสายตรวจ
ครับ
ก็เลยร้องให้สายตรวจให้ช่วยวิทยุ
ครับ
น่าจะเร็วกว่า
ก็มาซื้อผู้หญิงคนนั้นกับมาคนแรกอ่ะที่เขามาที่ทนกระชากไปอ่ะเขามาซื้อหมูกระทะพี่เปาแล้วคนนี้เอ่อคนนั้นอ่ะมาจากทางเนี้ยแล้วก็นึกว่าเขารู้จักกันแล้วเขาก็ทำมือเฮ้ยเราเงี้ยแล้วไอ้คนนั้นร้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วมันก็วิ่งตามไอ้ไอ้มอเตอร์ไซคันที่ถูกกระชากไปอ่ะแค่แค่นั้นอ่ะเราเห็นแค่แล้วพี่เปาก็เลยกระโดดคว้ารถกับรถของคนนั้นอ่ะไปไปขับไปตามช่วยกันเลย